ตลาดรถยนต์ HYBRID เดือด BYD ชิงเปิดตัว Seal ห้า dmi Plug-in Hybrid วันที่ แปด สิงหาคมนี้ ส่วน Toyota ยืนยันส่ง Yaris ATIV hev ลุยตลาดเมืองไทยปลายเดือนสิงหาคมนี้เช่นเดียวกัน เข้าสู่ครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลาดรถยนต์ในประเทศไทยดูเหมือนจะเริ่มประทุความดุเดือดขึ้นอีกขั้น เนื่องจากค่ายรถยนต์ต่างๆ เตรียมพร้อมสำหรับการส่งผลิตภัณฑ์ใหม่ของตนเองลุยตลาดเพิ่มเติม ข้อมูลล่าสุดยืนยันแล้วว่า BYD เตรียมเปิดตัวรถยนต์ Plug-in HYBRID รุ่นใหม่ล่าสุด อย่าง BYD Seal ห้า dmi ในประเทศไทยวันที่ แปด สิงหาคมนี้ โดยความน่าสนใจก็คือ รถยนต์รุ่นดังกล่าวจะเข้ามาเป็นคู่แข่งโดยตรงของ Toyota Yaris ATIV hev ที่มีแผนจะเปิดตัวเร็วๆนี้เช่นเดียวกัน สำหรับ BYD Seal ห้า dmi นั้น จะถูกประกอบขึ้นในโรงงาน BYD Auto จังหวัดระยอง ซึ่งมีกำลังการผลิตรวม หนึ่งแสนห้าหมื่น คันต่อปี ตัวรถมาพร้อมกับตัวถังซีดานระดับ B Segment ซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้รับความนิยมสูงในตลาดประเทศไทย ส่วนเรื่องสเปคของรถที่น่าสนใจนั้น คือมาพร้อมกับขุมพลังแบบ dmi Plug-in Hybrid วิ่งไฟฟ้าได้ไกล หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตร ด้วยโหมดไฟฟ้าล้วน กับแบตเตอรี่ความจุ สิบแปดจุดสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง และทำระยะทางไกลได้สูงสุดมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร เมื่อเติมน้ำมันเต็มถัง พร้อมกับชาร์จไฟเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขุมพลังของรถนั้นจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตร ที่มีพละกำลังเฉพาะเครื่องยนต์ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบหก นิวตันเมตร และเมื่อทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า จะให้พละกำลังรวมสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน เจ็ดจุดสาม วินาที ความเร็ว top speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยทางค่ายมีการเคลมอัตราสิ้นเปลืองไว้ที่ สามสิบสี่จุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร แบตเตอรี่ความจุ สิบแปดจุดสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่สามารถชาร์จกับสถานีชาร์จ ดี ซี ได้สูงสุดที่ สิบห้า กิโลวัตต์ และอีกหนึ่งจุดเด่นที่สร้างความได้เปรียบนอกจากขุมพลังแล้ว ก็คือขนาดตัวถัง เมื่อเทียบกับคู่แข่งแล้ว BYD Seal ห้า dmi จะมีขนาดตัวถังที่ใหญ่กว่าคู่แข่งทุกค่ายใน segment เดียวกัน มาพร้อมกับความยาวตัวถังที่ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ส่วนระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบแปด มิลลิเมตร พื้นที่เก็บของท้ายรถสามารถจุได้ สี่ร้อยห้าสิบ ลิตร สำหรับงานดีไซน์ของรถนั้น เวอร์ชั่นที่จะจำหน่ายในประเทศไทย จะแตกต่างจากรุ่นที่มีการเปิดตัวในประเทศจีน ส่วนด้านราคาจำหน่ายนั้นมีการคาดการณ์ราคาไว้ช่วงประมาณ หกแสน บาท เพื่อที่จะสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน ที่คู่แข่งกำลังจะมีการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่เช่นเดียวกัน ซึ่งทางฝั่งของ Toyota ก็เตรียมจะส่งรถยนต์ HYBRID ใน segment เดียวกัน ลุยตลาดในเดือนสิงหาคมนี้ นั่นก็คือ Toyota Yaris ATIV hev ซีดาน HYBRID ที่มีคิวเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ นอกจากความดุเดือดของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าแล้ว กลุ่มรถยนต์แบบผสมก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน ซึ่งทางค่ายรถจากประเทศจีนก็เริ่มมีการลุกตลาดกลุ่มนี้มากขึ้น หลังจากที่ประสบผลสำเร็จในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้ามาแล้ว เรียกว่างานนี้เป็นการเปิดตัวมาประชันกันอย่างตรงๆ ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าระดับเจ้าตลาดอย่าง Toyota และน้องใหม่อย่าง BYD นั้น การตอบรับทั้งสองจะเป็นอย่างไร หลังการเปิดราคาจำหน่าย คาดว่าจะมีความชัดเจนขึ้นมากกว่านี้ ซึ่งเราต้องมาติดตามกันต่อครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้างสำหรับ BYD Seal 5 dmi ขุมพลัง Plug-in HYBRID คันนี้ น่าสนใจมากน้อยแค่ไหน เมื่อต้องชนกับเจ้าตลาด คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ